วันนี้ผมขอนำเสนอรถที่มีความปลอดภัยที่สุดนะครับ เป็นรถปี 2013 นะ รถแค่ปีนิดเดียวนะครับ ประมาณ 13 เดือน 13-14 เดือนเท่านั้นนะครับ เป็นรถ New Volvo V60 นะฮะ นะครับ เป็นรุ่น Drive S นะครับ เป็นตัวท็อปสุดออกห้างมา 2,260,000 บาทนะครับ เป็นรถสีแดงนะครับ เป็นรถแวน V60 นะครับ แรงม้า 180 แรงม้านะครับ เป็นไฟซีนอนนะครับ แอร์แบ็กทั้งหมด 10 ตัวนะครับ เป็นรถอยู่ในรับประกันของทางด้าน World Motor นะครับที่ ลุมพินี แล้วก็ Volvo ทุกสาขาในรับประกัน 3 ปีแสนโลนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรท่านสามารถเข้าได้รถคันนี้วิ่งแค่ 20,000 โลสวยกิ๊บเลยนะครับ ภายในเบาะหนังยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เป็นเบาะหนังแท้มี memory นะครับ แล้วก็มี พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control นะครับ จอเป็น LED LCD